ว่านะคะคุณตำรวจแต่ว่าทุกวันนี้มันถี่เกินไปคุณต้องเข้าใจนะคะจนลูกค้าตกใจหมดแล้วอะค่ะ เข้ามาได้แต่รบกวนมีหมายค้นหน่อยนะคะ โอ๊ยอะไรของเรา
เธอว่ามันแปลกๆใช่ไหม
ใช่ ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยอะ
มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ อย่าคิดมากสิ
วงการนี้ประมาทไม่ได้
ดู หน้าเครียดแล้วไม่สวยนะพักนี้เครียดจังเลยอะ แบบนี้กว่าจะได้ไม่เครียด มีอะไรเปล่า
ป้าเข็มมาที่ร้านน่ะ เขาอยากเอาหลานเขากลับไปอยู่บ้านโนน จนตอนนี้ฉันเริ่มมีความคิดแล้วนะ หรือว่าจริงๆแล้วฉันควรจะให้เข็มกลับบ้านโน้นดีอะ
นี่ จะบ้าเหรอ เข็มมาเขาเลือกอยู่กับเธอเพราะว่าเขาไว้ใจเธอ แล้วเธอรู้ไหม ว่าไม่มีใครเนี่ยรักเข็มเท่าเธออีกแล้ว รู้เปล่า
ขอบคุณนะ
ทำหน้าบึ้งๆแบบนี้แก่แล้วไม่สวยนะ
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าคล้ายคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออย่าใช้คำว่า